สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะ ทุกคนเข้าสู่วิชาภาษาไทยนะคะ กับคุณครูเปิ้ลอีกครั้งหนึ่งนะของนักเรียนชั้นป .6 นะคะ ในชั่วโมงนี้นะ เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กันแล้วนะคะ จากคาบที่แล้วเราจบกันเรื่องของกลอนสุภาพนะคะ แล้วก็ครูให้นักเรียนทำแบบทดสอบเนาะนะคะ อย่าลืมส่งแบบทดสอบกันด้วยนะคะ วันสุดท้ายที่จะส่งได้คือวันศุกร์ที่ 3 ธันวาคม นะคะ อย่าลืมทำส่งกันด้วยนะคะสำหรับนักเรียนที่ทำส่งแล้วนะคะครูก็ได้ติ๊กเอาไว้ให้แล้วตรวจไว้ให้แล้วนะคะ เรื่องใหม่ที่เราจะขึ้นกันในวันนี้คืออะไร ครูยังไม่บอกนะ นักเรียนมาดูตรงนี้เลย นะคะ นักเรียนเห็นรูปภาพตรงนี้ นะคะ สงสัยใช่ไหมว่าครูเอาอะไรมาให้นักเรียนดู นะคะ นักเรียนเห็นตัวเลขที่อยู่ตรงกลางไหมคะ11นักเรียนเห็นไหม ตัวเลข11ตรงนี้เวลานักเรียนอ่าน นะคะ นักเรียนจะอ่านว่าอะไรเอ่ย11ใช่ไหม ทำไมถึงอ่านว่า11ล่ะ นักเรียนมาดูความหมายเลยนะคะ ตรงด้านมุมบนซ้ายมือนะคะ เลข1เมื่ออยู่ท้ายจำนวนนับตั้งแต่2หลักขึ้นไปนะและไม่ได้เป็นชื่อเฉพาะตามหลักภาษาไทยนะคะ ให้ออกเสียงว่าเอ็ดได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น นะยกตัวอย่างเลข11เลข91เลข551นะคะ นี่คือความหมายนะ ทีนี้นักเรียนมาดูรูปภาพที่อยู่ตรงกลาง บนสุดเลยนะ นักเรียนเห็นอะไรเอ่ยสังเกตอะไรคะ หมวกใช่ไหมแล้วก็ สมอเรือใช่ไหมคะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของอะไรเอ่ย สัญลักษณ์ของ ราชนาวีก็คือทหารเรือนั่นเอง นะคะ แล้วมันมาเกี่ยวข้องอะไรกับเลข11ที่ครูจะสอน นักเรียนมาดูตรงนี้ นะคะมาดูตรงรูปภาพที่มีคำว่านาวีแล้วก็ตัวเลข311นะคะนาวี311ตรงนี้ เอ๊ะ เมื่อกี้ครูอ่านตัวเลข11 91 551เอ๊ะแล้วทำไมครูถึงมาอ่านนาวี311ทำไมครูถึงไม่อ่าน311แปลกใจไหม เพราะอะไรคะ เพราะว่า311ตรงนี้เป็นเลขเฉพาะ เป็นเลขเฉพาะของทางทหาร นะเป็นเลขเฉพาะนะคะเลขเฉพาะตรงนี้ก็คือ 311 จะเป็นเลข ประจำเรือหลวงที่มีชื่อว่าปราบปรปักษ์ นะคะเป็นเรือรบทางทะเลนะคะของราชนาวีของทหารเรือนั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นเวลา เรือรบเรือหลวงจะออกสู่ท้องทะเลนะก็จะมี หมายเลขนะคะ แต่ละลำ นะประจำของลำแต่ละลำเลยนะคะแล้วก็จะมีชื่อเรียกกันต่างๆกันนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างมาแค่ลำเดียวนะ311นะคะเป็นชื่อเฉพาะของเรือหลวงปราบปรปักษ์นั่นเอง นะคะ แล้วก็จะมี ให้แล้วก็ครูก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับทางทหารอีกเรื่องหนึ่งก็คือเวลานับจำนวนของนายทหารนะเราจะไม่นับตัวเลขเป็น11นะทางทหารเขาจะนับเป็น11ไปเลยนะคะ11 12 13 14 15นะคะ16 17เพราะอะไรเพราะว่าเลข11กับเลข17นะคะ11กับ17เนี่ยเวลา อ่านนะคะจะออกเสียงคล้ายกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะไปสู้รบกับข้าศึกเนี่ยนะคะสมมุติว่าเราอยู่ตำแหน่ง ที่11และศัตรู อยู่ตำแหน่งที่หมายเลข17นะ เวลาหัวหน้าเราสั่ง ให้เล็งเป้าไปที่หมายเลข17แต่บางทีหูของเราอะนะได้ยินเป็นหมายเลข11เพราะฉะนั้นระเบิดลงมาที่เราเต็มๆเลย นะคะตรงนี้ ทางทหารเขาก็เลยนับตัวเลขตรงนี้เป็น11ตามจำนวนตัวเลขเลยนะคะ11 17อย่างเงี้ย นะคะ อันนี้คือความรู้นะครูให้ความรู้ตรงนี้เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ทางหมายเลขโทรศัพท์ก็เหมือนกันนะคะหมายเลขโทรศัพท์เรามี10ตัวใช่ไหมโอ้เราจะไม่ นับไปถึงจำนวน10ตัวนั่นเลยนะคะ อ่ะต่อไปนะ ครูมีตรงนี้ให้ดูเรื่องที่ครูจะสอนก็คือ กาพย์ยานี11นั่นเองนะคะกาพย์ยานี11นักเรียนเห็นไหมเห็นจำนวนทางด้านซ้ายมือที่เป็นเลข11ไหมคะ อ่ะ7บวก4ก็เป็น11 10บวก1ก็เป็น11 5บวก6ก็เป็น11ผลลัพธ์เป็น11เหมือนกัน นะแต่ทำไมครูถึงต้อง มาวงสีแดงที่เลข5บวก6ด้วย ในเมื่อ7บวก4ก็เป็น11 10บวก1ก็เป็น11ทำไมครูถึงต้องมาวงตรงนี้แค่เลข5บวก6ตรงนี้นักเรียนพอจะทราบไหมเอ่ย ติ๊กตอก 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 ทราบไหมคะ ทราบไหมคะ ทราบไหมเอ่ย พอจะรู้กันไหมเอ่ยว่าทำไมถึงไม่เป็น7บวก4ทำไมถึงไม่เป็น10บวก1ทำไมถึงเป็น5บวก6ทำไมครูถึงต้อง วงตรงนี้ วงแค่เลขตัวนี้ ทำไมเอ่ย เพราะอะไรคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าทำไมครูถึง วงสีแดงไว้ให้ นะคะ เป็นแค่เลข 5 กับเลข 6นักเรียนมาดูตรงนี้เลย นะคะ นักเรียนเห็นวงกลม นะคะ วงกลม ด้านบนนะคะ นักเรียนลองนับดูซิว่ามีกี่วงกลมเอ่ย ทางด้านซ้ายมือของนักเรียนนะคะ บรรทัดแรก 1 2 3 4 5ถัดมาค่ะ 1 2 3 4 5 6อ้าว มี 5 กับ 6 เอ๊ะ ด้านล่างก็เหมือนกัน 5 กับ 6 ใช่ไหม 5 กับ 6 เหมือนกันเลย 5บวก 6 นับดูแล้วก็ได้ผลลัพธ์เป็น 11ยังสงสัยกันอยู่ใช่ไหม ว่าทำไม ทำไมเอ่ยทำไมถึงต้องเป็น 5 กับ 6พอจะทราบไหมคะ พอทราบไหมเอ่ย ยังงงยังงง อย่าเพิ่งงงค่ะ อย่าเพิ่งงงนะคะ ตรงนี้ครูยังไม่เฉลย ให้นักเรียนสงสัยก่อน ยังไม่เฉลยนะ เดี๋ยวครูจะไปเฉลยในวันศุกร์ที่ 3 นะคะ วันศุกร์ที่ 3 ธันวาคม นะคะ ในวันศุกร์ที่ 3 ธันวาคมครูจะมาเฉลยว่า ทำไมครูถึง เลือกเลข 5 บวกกับ 6 นะคะ และทำไมวงกลมถึงมี 5 กับ 6นะคะ ในชั่วโมงนี้ครูขอจบ ความรู้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันศุกร์เจอกันค่ะ